นะคะอยู่ที่ร้านทุเรียนพูนสุขเพิ่มทรัพย์ค่ะอร่อยหวานมันรับประกันคุณภาพเกรดพรีเมียมนะคะไม่ต้องขับไปไกลถึงจันทบุรีระยองยะลาศรีสะเกษกินทั้งปีเลยค่ะนะคะขับรถผ่านมาเส้นตรงข้ามกับศาลเจ้าตังสี่ก็เลยเอ๊ะสนใจตรงที่ว่ามีโครงการคนละครึ่งด้วยแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นเราชนะนะคะเนี่ยหรือว่าโอนเข้าบัญชีก็ได้เนี่ยค่ะ ดูนะคะหวานกรอบอร่อยอันนี้กี่กิโลคะเนี่ย อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ถ้าเป็นกิโลขายเป็นลูกเป็น160เป็นเนื้อเป็นโลละ
อันนี้คือถ้าเป็นซื้ออย่างนี้เลยเท่าไหร่คะ
690 หรืออย่างนี้ก็จะคิดเป็นโลละ690ครับ
อันนี้คือ690โอ้โห
ถ้าเป็นเนื้อเป็นโล
ไม่ถ้าซื้ออย่างนี้เนี่ยเท่าไหร่เลยเนี่ย
อ๋อ 375
375โอเค อ่ะแล้วนี่คืออะไร
นี่คือลองชิมดูได้
อ๋อนี่จะให้ชิมดูนี่เป็นพันธุ์อะไรคะ
หมอนทองครับนอกฤดูกาล
หมอนทองนอกฤดูกาลจากจังหวัด
จากของระยองครับ
ของระยองฮีโอ้กลิ่นหมอนทองมาเลยนะคะมาดูนะคะนี่เลยค่ะอ่ะโปรโมทให้ฟรีนะคะมาซื้อกันได้สำหรับคนที่ชอบทาน อะไรนะทุเรียนนะคะซึ่งมีตลอดทั้งปีเนาะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะนี่ค่ะตรงข้ามกับศาลเจ้าตังสี่เลยค่ะ หาไม่ยากเลยนะคะเนี่ยค่ะ สังเกตแล้วว่าเอ๊ะมันใช่ทุเรียนจริงหรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวลองชิมดูนะคะอ้าวให้ดูก่อนนะคะเนื้อนี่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  นี่นะคะอ่ะ อ๋อ โอเคใกล้เคียง
ใกล้เคียง
ใกล้เคียง
ถ้าอยากอร่อยต้อง
ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ
ถ้าอยากอร่อยต้องอีกสองเดือนเดือนสองเดือน
อ๋อถ้าอยากอร่อยต้องอีก2 เดือนเป็นตามฤดูกาล
ใช่
ใช่ไหมแต่ตอนนี้
แบบหวานเลยหวานอร่อย
ก็อยากกินนอกฤดูกาลก็ได้ แต่ก็กิโลละ120อ่ะ
160
เอา160
มีหลายเกรด 120 106 108
อ๋อมีหลายเกรดแต่ถ้าอย่างอันเนี้ยคือพันธุ์อะไรคะ
อันนี้หมอนทองครับ
นี่หมอนทองแล้วดูยังไงระหว่างหมอนทองกับชะนีอ่ะ
นี่จะอยู่ 106 หมอนทอง จะหอมไม่หวานเลี่ยน
หมอนทองหอมไม่หวานเลี่ยน
หวานกำลังพอดี
หวานกำลังพอดีชะนี
อันนี้จะหวานแบบหวานมากกลิ่นจะแรงมากกว่า
กินจะแรงแต่หวานมาก
แล้วแต่คนชอบเลย
แล้วแต่คนชอบแล้วก้านยาวต่างกันตรงไหน
ก้านยาวก็จะเป็นพันธุ์ก็อาจจะ อยู่เนื้อเขาจะเป็นแบบว่า เนื้อแห้งๆอย่างเงี้ย
แล้วถ้าชิ้นอย่างนั้นน่ะถ้าซื้อน่ะเท่าไหร่นะอย่างนั้นน่ะ
เป็นขุย ตรงนี้ก็จะอยู่เป็นถ้าคิดเป็นกิโลเนาะ
ขนาดนี้เลยอ่ะ อย่างนั้นน่ะอ่ะ
โล690จะอยู่200
อ๋อนี่คือ
ทีนี้ 200
ถ้าซื้อเท่านี้นี่คือ200
ใช่
บาทคนกินหน้านี่คือไฮโซมาก อ๋อนี่คือ200เลยเอาวางให้ดูสิ
ใช่ครับ
เอา
เนี่ยก็เนี่ย200
ใครกินนี่คือ200นะแต่ขอโทษนะคุณซื้ออเมริกาเนี่ยไม่ใช่200นะ
โอ้ยน่าจะ500
ไม่รู้กี่เท่าเนาะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าคุณซื้อมากินนอกฤดูกาลก็ต้องยอมรับว่า มันกิโลละเอ๊ะก็ไม่ต่างกันนะ160ปกติฤดูกาลมัน
ในฤดูกาล108แพงกว่านี้แล้วแต่คนขาย
อ๋อฤดู อ๋อแล้วแต่คนขายแสดงว่าก็ไม่ใช่แพงนี่
แล้วแต่ของเขาหาง่ายหายากถ้าหายากก็ 108
อ๋อนี่คือ160 นี่เนาะ โอเคโอเคเออเข้าใจแล้ว
คนบริโภคเยอะของก็แพง
อ๋อแล้วพันธุ์ที่โชว์ทั้งหมดนี้คือหมอนทอง
หมอนทองหมดเลยครับผม
หมอนทองหมดเลยอ่ะบอกเบอร์โทรเผื่อสนใจอ่ะเบอร์โทร
ตามร้านเลยหน้า
อ่ะเบอร์โทรนี่เนาะ
สุด
09812056เฮ้ย74เนาะ
อ่า
0981205674แต่รสชาติเออก็โอเคนะ นี่เลยค่ะปิดกี่โมงคะเปิดบริการกี่โมง
เปิดประมาณ10 โมงปิด4 ทุ่มครับ
เปิด10 โมงปิด4 ทุ่มเนาะส่วนใหญ่แล้วคนที่มาซื้อเนี่ยจะเป็นผู้หญิงผู้ชายคะ
มีตั้งแต่วัยรุ่นยันคนแก่ยันชรา
เหรอส่วนใหญ่จะเป็นเหมาไปแบบไหนคะเนี่ย
หน้าเขาจะเอาไปเป็นลูกฝากพี่ฝากน้องก็สามสี่ลูก
แบบ เอาเป็นลูกเลย สามสี่ลูกเลย
ใช่
สมมติลูกเนี้ยค่ะขออนุญาตยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมลูกนี้พร้อมทานแล้วยังคะถามเป็นความรู้ก่อนเนี่ย
ลูกนี้ที่ลูกนี้ยัง
ดูยังไงวะเนี่ย ยังเอาแล้วน้องน้องขายดูยังไงคะ
ก็จะเคาะดูเสียงเอา
อ๋อเคาะดูเสียงเคาะยังไงคะอ่ะ
ดูเสียง
อย่างนี้คือเป็นเสียงอะไรคะ
เสียงจะแน่น
เสียงจะแน่นแน่นนี่คือทานได้ยังคะ
แน่นนี่คือดิบ
อ๋อแน่นนี่คือดิบ
ถ้าสุกก็จะ
สุกเป็นยังไง
เนี่ยจะนะจะป๊อกป๊อกป๊อกเสียงมันหลวม
อ๋อไหนพี่เคาะซิอะดิบไอดิบคือยังไง
ๆนี่คือเขา
อย่างเงี้ยอย่างนี้ยังไม่กินไม่ได้ เรามาดูอันที่สุกหนึ่งสองสาม ต่างกัน
ต่างกัน
ทำไมพี่ไม่รู้สึกเลยว่ามันต่างกัน
<laughs>
<laughs> ใช้ความทักษะนานไหมว่าจะจำได้
ประมาณหลายปีอยู่
หลายปีเนาะ
ถ้าจะแบบเอาชัวร์เลย
แล้วทีนี้ตัวนี้คือเขาเคาะไอ้ที่ว่าเขาเลือกเราก็ต้องบอกว่ามาเคาะดูถึงจะเอาได้
ใช่
อ๋ออันนี้คือถ้าซื้อคือพร้อมเลย
พร้อมเลย
เคาะพร้อมปอกเลยถ้าตัวนี้กี่กิโลเอาสมมติว่าเอาพร้อมเนื้อไอ้พร้อมอะไรนะพร้อมกระเทาะเลยอ่ะ
เพราะพร้อมปอก อันนี้ประมาณ
พี่จะให้พี่โปรโมทให้ฟรีอ่ะ
สี่โล
อันนี้คือ4 โล
สี่โลสี่
4 โล 4กิโลละ 160
อยู่ที่ 700หนึ่ง 700
เจ็ด ก็ไม่แพงนี่หว่าเอาร้อยเอา4 โลคูณ160ใช่ไหม
ใช่
ไม่แพงนะเพราะว่าปกติหน้าผลไม้มัน180นี่เนาะ
ใช่
โอเคแสดงว่าผลไม้กินทั้งปีไม่ได้ราคาแพง confirm แล้วเนาะเพราะนี่คือจาก4
ใช่
โลคูณ160เนาะ
ใช่ครับผม
อ๋อโอเคอะไหนขอดูตัวเลขจริงๆหน่อยสิอ่ะเดี๋ยวหาว่าโกหกมานี่เลยอ่ะเราช่วยกันนะคะจะได้ช่วยกันมากินผลไม้
ร้อย
พ่อค้าแม่ค้าจะได้มีกำลังใจแล้วก็น้องเขารับมาก็จะได้ขายได้นะคะนี่โปรโมทให้ฟรีนะคะไม่มีนะคะให้กินเมื่อกี้เอง
ขอบคุณมากครับ
นี่ดูนะนี่ดูนะคะเพราะฉะนั้นไม่ได้แพงค่ะ แต่เมื่อกี้ไปเห็นที่กิโลละพันเนี่ยมันไม่ใช่นี่เขารับมาเนาะจากสวนเลยใช่ไหมคะ
อันนี้จากสวนเลยครับ
สวนเลยอำเภอจัง
คัดเอง
คัดเองเลยใช่ไหม
บางทีก็ไปใต้บางทีก็ไประยองไปที่อื่นที่เขาขายกัน
อ๋อแสดงว่าสวนของน้องนี่มาจากจังหวัดแถวระยองจันทร์ยะลาศรีสะเกษ
ที่ครับตามฤดูกาล
เชียร์ไอของจังหวัดศรีสะเกษก็คือไอ ไออะไรนะไฟนะ
ภูเขาไฟ
ก็เอามาเหมือนกันเนาะ ประชาสัมพันธ์ให้ฟรีนะคะ เพราะว่าช่วยเหลือแล้วก็คิดว่าคนอยากทานก็มาทานกันได้เลยค่ะเนี่ยบรรยากาศหน้าร้านเฮ้ยจำง่ายมากเลยค่ะแมวนี่เลยค่ะ ศาลเจ้าตังสี่นะคะ วันนี้เป็นวันจ่ายของเทศกาลตรุษจีนจังหวัดสุรินทร์นะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะมันติดมือเลยค่ะ <laughs> ปกติจะไม่ค่อยกินทุเรียนนักเนื่องจากว่าเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรนะ ต้องดูแลสุขภาพก็ confirm ว่าสามารถทานได้ทั้งปีแล้วก็ราคาก็ไม่ได้โดดไปเนาะเพราะว่านี่คือ 160เองนะคะ
กินก็ กินแล้วช่วยเรื่องสุขภาพเยอะมาก
ช่วยสุขภาพได้นานๆทานทีไม่ได้ทานบ่อย
แต่กินเยอะไปก็
ถูกต้องค่ะ
เบาหวาน
นี่ค่ะเบาหวานเนาะขอบคุณนะคะ จะได้ขายดีๆ แล้วก็ติดกับร้านนี่ค่ะบรรยากาศนี่ค่ะตรงนู้นค่ะนี่ค่ะ นี่คือโรงพยาบาลสุรินทร์ค่ะ นี่ก็ศาลเจ้าเก่า นี่คือศาลเจ้าใหม่ค่ะนี่ศาลเจ้าใหม่นะคะ ตรงข้ามเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมมาทานนะคะ บอกว่ารับชมจากช่องวิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทสวัสดีค่ะ